ใส่เข้าไปเยอะๆ
แล้วเราเคยคุยเราเคยคุยกันไหมครับแบบคุยหยุดคุยกันเลยอะครับ
บ่เห็นเลย
ตรวจโควิดอีกที
หนูไม่เคยคุยค่ะเพราะว่าหนูอะเขินพี่โตมาก
น้ำยากำลังวิ่งนะครับ ตอนนี้
ตรวจโควิดบ่อยเหลือเกินเมื่อเช้าผมตรวจ
หนูชอบพี่โตมากค่ะ
ชอบคุณโตมากครับผม
ได้หนึ่งขีด
ดูน้ำยาวิ่งนะครับ จะวิ่งไปสุด อ๋อ นี่เริ่มขึ้นแล้วป่ะ
อืมหนึ่งขีด
ขึ้น เดี๋ยววิ่งไปแล้วมันก็จะเหลือไว้ เหลือมาอยู่หนึ่งขีด อันนี้ขี้มูกมันก็ปนมาเยอะอยู่ด้วยเนี่ย
พ่อไปสั่งมันทำไมแล้ว
หนึ่งขีด
ใช่ นี่ไง
เออแต่ว่ามื้อนี้นี่ก็ยังดีอยู่มันมันบ่นี่คือเมื่อวานเลย